จากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ส่งผลกระทบไปทั่วนะคะ โดยเฉพาะ ในสินค้าและผลิตภัณฑ์ของกลุ่มอาชีพต่างๆใน อำเภอภูซางนะคะ เนื่องจากนักท่องเที่ยวก็ลดลงนะคะ ดังนั้น กิจกรรมในสองวันนี้จึงจะต้องเป็นการให้ความรู้นะคะ ในการบริหารจัดการตลาดที่หลากหลายให้กับกลุ่มนะคะ ซึ่ง เรามีวัตถุประสงค์ ให้แก่กลุ่มเป้าหมายก็คือสามารถวิเคราะห์ตลาดลูกค้านะคะ ให้กลุ่มเป้าหมายสามารถถ่ายรูปสินค้าผลิตภัณฑ์ของตนเอง รวมถึงการสร้างเรื่องราวนะคะ สตอรี่ในการ ของสินค้าของตนเองเพื่อดึงดูด ของลูกค้า โดยที่จะเพิ่มช่องทางการขายสินค้าในตลาดออนไลน์นะคะ ซึ่งผู้คนต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปหาซื้อในช่องทางออนไลน์ได้นะคะ ซึ่งตลอดระยะเวลา สอง วันนี้เราจะให้ความรู้และเทคนิควิธีการต่างๆ ให้กับกลุ่มเป้าหมายได้นำสินค้าของตนเองนะคะ โดยที่ กลุ่มเป้าหมายกลับจากการอบรมไปแล้วนะคะ ก็สามารถนำสินค้าผลิตภัณฑ์ของตนเองนะคะ ไปจำหน่ายในช่องทางออนไลน์ที่หลากหลาย แล้วก็ ให้มีเพิ่มลูกค้าจากขายหน้าร้านก็จะเป็นทั่วที่สามารถสั่งซื้อแล้วก็ เลือกซื้อสินค้าของเรานะคะ ในในการอบรมเราก็จะมีความคาดหวัง ซึ่ง สินค้าต่างๆก็คงจะรอชมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของผ้าภูซางต่อไปค่ะ
สำหรับกลุ่มของบ้านทอดยาวแล้วก็บ้านใหม่รุ่งทวีในวันนี้นะครับบรรยากาศโดยรวมของการจัดการอบรมทั้งสองวันนี้นะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับทั้งสองกลุ่มนะครับให้ความร่วมมือที่ดีมากนะครับซึ่งทีแรกก่อนที่ผมจะมาอบรมเนี่ยผมค่อนข้างหนักใจนิดนึงครับเพราะว่าทั้งสองกลุ่มเนี่ยเป็นกลุ่มที่พอมีพื้นฐานในการขายของออนไลน์อยู่บ้างแล้วนะครับแต่ปรากฏว่าพอมาถึงจริงๆเนี่ยครับทั้งสองกลุ่มเขายังขาดประเด็นในบางอย่างที่ยังรอให้เราเข้ามาเติมเต็มอยู่นะครับอย่างเช่น เทคนิคการถ่ายรูปสินค้าในการ โพสต์ขายสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างรายได้หลายช่องทางหลักการตลาดที่ถูกต้องนะครับรวมไปถึงการขนส่งแล้วก็การโอนเงินผ่านแอปธนาคารนะครับเรื่องเหล่านี้นะครับมันเป็นประเด็นที่มีรายละเอียด เยอะนะครับทำให้ กลุ่มเป้าหมายเนี่ยยังไม่เข้าใจนะครับในบางเรื่องทั้งสองวันเนี่ยครับบรรยากาศของกลุ่มเป้าหมายเนี่ยให้ความร่วมมือดีมากเลยนะครับเพราะว่าในกระบวนการนะครับเรามีการแลกเปลี่ยนกระบวนการเรียนรู้กันนะครับไม่ใช่ว่าถอนที่สอนแต่ทฤษฎีอย่างเดียวนะครับก็จะมีฝึกปฏิบัติไปด้วยแล้วก็มีการนำกระบวนการกลุ่มย่อยนะครับมาวิเคราะห์มารวมกลุ่มมาช่วยกันวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดจากในกลุ่มแล้วก็นำปัญหาเนี่ยมาช่วยกันแก้ไขภายในกลุ่มได้นะครับก็คิดว่าในการอบรมในครั้งนี้นะครับทั้งสองวันนี้ฮะกลุ่มเป้าหมายคงจะได้นำความรู้ที่ได้นะครับไปต่อยอดในการค้าขายออนไลน์ในพื้นที่ให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลแล้วก็ ในกลุ่มสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงนะครับสร้างรายได้ให้แต่ละคนมีอยู่มีกินนะฮะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจินดาพรนะคะ ชื่อเล่นชื่อจินค่ะ เพื่อนๆในกลุ่มก็เรียกพี่จินกันนะคะ สองวันนี้ได้ได้ความรู้อะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็ ก็ได้นะได้ได้ เกี่ยวกับเทคนิคการการโพสต์อะไรเงี้ยค่ะ การโพสต์ขายของ แล้วก็รู้ได้รู้ได้ได้เปิดมุมมองที่มากขึ้นนะคะ เพราะว่าจากเดิมที่เราเคยรู้ว่าเออมันมีช่องทางสร้างรายได้ แต่ว่าเราก็ไม่ได้รู้รู้ลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เหมือนว่าการตลาดออนไลน์นี่เป็นอะไรที่มัน มันค่อนข้างที่จะจับต้องได้ยากแต่เราก็ คิดว่าทำให้เรามีความคิดเรามีแนวทางว่าเราจะทำยังไง อย่างเช่นอย่างเช่นวันนี้ง่าย ๆ คือว่า เราเราจะทำคลิปหรือทำอะไรขึ้นมา สิ่งแรกต้องมี keyword ก่อนว่าเราต้องเริ่มต้นจากตรงไหนยังไง ต้องต้องมีปิ๊งตรงนี้ให้ได้ค่ะ คิดว่าสามารถที่จะนำความรู้ตรงนี้ไปใช้ปรับปรุง แล้วก็ใช้ต่อยอดในการทำตลาดต่อไปได้ค่ะ รู้สึกว่ามันก็คุ้มค่านะคะกับเอ่อ กับเวลาที่เราเราแลกมาค่ะ ความรู้เป็นการเรียนที่ไม่สิ้นสุด ถึงแม้บางเรื่องเราอาจจะรู้มาบ้าง แต่ว่าเหมือนเราได้ฟื้นความรู้แล้วก็รวมไปถึงว่า บางเรื่องอ่ะมันมีอยู่นิดเดียวที่เราอาจจะยังไม่เคยรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้ก็ได้ได้มารู้จากผู้ที่มีประสบการณ์ในด้านของไอทีจริง ๆ ค่ะ ก็ถือว่า ขอบเอ่อขอบคุณค่ะ ก็ถือว่าได้ได้ได้ความรู้ค่ะ